อีกหนึ่งจุดนะครับที่ไม่อยากจะให้เพื่อนๆนะครับละเลยและมองข้ามนะครับสำหรับการวางประเก็นฝาสูบนะฮะวันนี้เราก็เลยนะครับจะพามาดูนะครับ สำหรับบูชกันเลื่อนตรงประเก็นฝา ตรงประเก็นฝาสูบว่า ทำไมเราถึงต้องใส่ไว้นะครับเพราะว่าจะบอกว่าอย่างนี้ครับสำหรับบางคนนะครับบางทีเราเอาเสื้อ หรือเอาฝาเนี่ยพอเวลาเราเอาไปปาดปุ๊บเนี่ยบางทีเราก็ต้องถอดไอ้บูชตรงตรงนี้ออกซึ่งบางทีถอดปุ๊บ บางทีเราก็อาจจะลืมใส่เนาะเวลาเราลืมใส่เนี่ยบางทีเราวางประเก็นฝาสูบไปเนี่ยบางทีมันอาจจะเลื่อนบางทีเลื่อนไปอุดรูตาน้ำทำให้เกิดปัญหาอีกนะครับทีนี้เราก็เลยนะครับจะพามาดูนะครับสำหรับ ไอ้บูช กันเลื่อนประเก็นฝาสูบว่าหน้าตามันเป็นยังไงเพราะว่าบางคนเนี่ยบางทีเราเอาคีมล็อกบิดบิดบิดออกเนี่ยแล้วมันก็เสียหายนะเพราะว่าเสียหายปุ๊บบางคนก็เออปล่อยเลยนะครับบางคนว่าแม่นนะครับวางปุ๊บ ประเก็นฝาสูบเลื่อนเหมือนที่ผมบอกพอเลื่อนปุ๊บ มันก็ไปปิดรูตาตาน้ำนะครับทำให้รถเกิดปัญหาเรื่องความร้อนอีกนะครับเดี๋ยวไปดูเลยว่า ไอ้ประเก็นเฮ้ยไม่ใช่ไอ้บูทกันเลื่อนเนี่ย ว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ นี่ก็คือนะครับบูทบูทกันเลื่อนประเก็นฝาสูบนะถ้าเกิดเราเรียกกันแบบอ่าบ้านๆเนาะไม่ต้องไปเรียกให้มันยุ่งยากนะครับเนี่ยฮะผมให้เพื่อนดูก่อน นี่มันก็ประมาณนี้แหละตัวของมันบางทีนะครับเราอย่างที่ผมบอกเอาเอาบางทีเราเอาฝาไปหรือเอาเสื้อไปเนี่ยบางทีเราก็เอาคีมล็อกเนี่ยบิดบิดออกพอบิดออกปุ๊บ เวลาจะประกอบเนี่ยบางทีมันก็ลืมกันได้แหละแต่เพียงแต่ว่าเราก็แค่มาฝากเตือนกันเฉยๆนะครับสำหรับใครที่ประกอบเครื่องบ่อยๆก็ อยากจะให้มีติดอูไว้ นะครับเวลาจะหาใช้มันก็ ง่ายด้วยนะครับบางทีจะหาใช้ปุ๊บถ้าไม่มีเนี่ยมันก็จะลำบากพอเวลาอยากจะใช้ปุ๊บโอ้โห คืนนี้อารมณ์ดีๆจะประกอบเครื่องนะครับขาดบูทตัวหนึ่งก็เสียอารมณ์อีกนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่ประกอบเครื่องบ่อยๆก็ติดอู่ไว้นะครับอุ่นใจแน่นอนนะครับบูทกันเลื่อนประเก็นฝาสูบใน ดี แม็ก คอมมาเร็วนะครับ ประมาณนี้นะนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าไม่อยากพลาดในการชมคลิปแบบนี้นะครับก็สามารถกดติดตามนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปเพื่อบอกเพื่อนๆอย่างนี้ทุกวันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้นะครับผมบูทกันเลื่อนประเก็นฝาสูบครับขอบคุณมากครับ